ทำไงดีครับ ผมตกหลุมรักคุณสามี ตอนที่ 19 ยกเลิกงาน 1 ชั่วโมงถัดมาหลังจากที่วิทย์ไปรับที่คอนโด ผมเอาแต่นอนนิ่งอยู่บนเตียง ด้านข้างมีวิทย์นั่งเฝ้าไม่ห่าง คอยดูแลผมอย่างใกล้ชิด เนื่องจากสภาพของผมตอนนี้หนักกว่าที่ผ่านมา สภาพมึงอะดูไม่ได้เลยอะ ร้องไห้จนตาบวม แล้วดูสิ มันมีน้ำตาแล้วมั้ง วิทย์ กูควรทำไงดีอะ ไม่รู้ว่ะ กูเป็นคนนอกอะ คงช่วยมึงตัดสินเรื่องนี้ไม่ได้อะ แต่ในฐานะเพื่อน กูคงบอกให้มึงยอมรับความจริง เขายอมแต่งงานกับมึงก็เพราะครอบครัวบังคับ ไม่ใช่เพราะรักเหมือนอย่างที่มึงคิด แล้วไงอะ มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นตั้งแต่แรกแล้วไม่ใช่หรอ แล้วอย่าลืมสิว่าตอนแรกมึงทำข้อตกลงกับเขาอะ ผมยังไม่ลืมถึงวันแรกที่เราเจอกัน และที่สำคัญตอนนั้น ผมเคยถามพี่ขั้วฟ้าว่าอยากแต่งงานหรือเปล่า เขาไม่ตอบ หากแต่ถามผมแทน ซึ่งนั่นมันก็ชัดเจนมาตั้งแต่ต้นแล้วว่าเรื่องระหว่างเรามันคืออะไร เรื่องเนี้ยมันผิดไปตั้งแต่ต้น ถ้ากูไม่อยากคิดแต่งงานกับเขา กูก็คงไม่ต้องอยู่ในสภาพนี้ เอาน่า มาถึงจุดเนี้ยก็คงแก้ไขอะไรไม่ได้อะ ทางเดียวคือมึงจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ผมเข้าใจในสิ่งที่วิทย์จะสื่อ แต่ถึงไม่บอก ผมก็พอให้คำตอบกับตัวเองได้แล้ว ตั้งแต่ที่รู้ว่าท้อง ก็คิดเรื่องนี้ตลอด จนตอนนี้ได้รู้อะไรบางอย่างมากขึ้น ยิ่งทำให้การตัดสินใจของผมง่ายขึ้นไปอีก กูจะเลิกกับเขา คิดให้ดีนะพีม ตอนนี้มึงอะมีลูกกับเขาแล้ว กูรู้ แต่มันคือทางเดียวที่จะทำให้กูต้องกลับไปเป็นแบบนั้นอีก ผมรู้ว่าวิทย์เป็นห่วง แต่ไม่ว่ายังไง อนาคตหลังจากนี้ ผมก็อยากเลือกเอง และต่อให้ต้องกลับไปหาคนแต่งงานใหม่ ผมก็ยินดี เพราะมันคงดีกว่าผมต้องเดินหน้าต่อ ต้องไปแต่งกับคนที่โดนบังคับแบบนี้ ตามใจมึงแล้วกัน ถ้ามึงว่าดีกูก็เห็นด้วยอ่ะ ขอบคุณนะที่อยู่ข้างกูอ่ะ นอนเถอะ ร้องไห้เป็นชั่วโมงแบบเนี้ย สภาพอ่ะดูไม่ได้เลย วิทย์ทำทีส่ายหน้า ก่อนจะกั้นนึกว่าห่มมาคลุมให้ เช็คความเรียบร้อยสักพัก ก็ขอตัวออกไปด้านนอก เพื่อปล่อยให้ผมได้พัก และพอตอนนี้ได้ปลดปล่อยความอ่อนแอออกมาจนหมด เลยทำให้ผมนอนหลับได้อย่างง่ายดาย ทันทีที่รุ่งเช้ามาถึง ผมก็จัดการตัวเองจนเรียบร้อย และออกไปที่บริษัทพร้อมกับวิทย์ เดินตรงไปยังโต๊ะของตัวเอง แล้วเก็บของใส่กล่องอย่างไม่เร่งรีบ และไม่ใช่แค่ผม หากแต่มีวิทย์อีกคนที่ทำด้วย วิทย์ มึงจะออกด้วยเหรอ ความจริงทำงานที่นี่ต่อก็ได้นะ ก่อนหน้าที่ผมบอกวิทย์ว่าจะไปทำเรื่องลาออกที่บริษัท แต่พออีกฝ่ายได้ยินก็ทำหน้าตกใจ แต่สักพักก็ยิ้มกว้าง จนผมต้องแปลกใจว่ามีเรื่องอะไรให้ดีใจ แล้วแทนที่จะบอกกลับเร่งให้ผมมาที่นี่ทันที มึงออกแล้วอ่ะ กูจะอยู่ทำไม และเผื่อมึงไม่รู้นะ ที่กูทนทำงานที่เนี่ยก็เพราะมึง กูเนี่ยนะ เออสิ เป็นเพื่อนกันอ่ะ ไปไหนก็ต้องไปด้วยกัน แล้วที่สำคัญน่ะ ที่กูทนทำงานที่นี่ ก็เพราะกูไม่อยากทิ้งมึงอ่ะ มึงรู้ไหม พี่เกมอ่ะ ชวนกูไปทำงานด้วยตั้งหลายครั้งแล้ว พอมึงบอกจะออก กูก็เลยรีบเลยไง แม้จะนึกขำกับคำพูด แต่ผมก็ดีใจที่มีเพื่อนอย่างวิทย์ จะมีใครที่ทนทำงานหนักๆ เพื่ออยู่เป็นเพื่อนผม ถ้าจะมีก็คงมีแค่วิทย์แค่คนเดียว อ้าว วิทย์ พีม มาทำอะไรกันแต่เช้าเนี่ย แต่เดี๋ยวนะ เก็บของทำไมอ่ะ ผมและวิทย์มองหน้ากัน ก่อนจะหันไปมองคนที่มาใหม่ทันที ตั้งใจเข้ามาเก็บของก่อนเวลา แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีคนมาเร็วขนาดนี้ สุดท้ายก็เลยได้เห็นสิ่งที่พวกเรากำลังทำ ผมทำเพียงส่งยิ้มแห้งไปให้ และตอบไปตามตรง เรามาทำเรื่องลาออกอ่ะ ก็เลยเก็บของรอ ลาออก แหม แต่ก็ดีแล้วล่ะ แต่งงานกับท่านประธาน แล้วจะต้องมาทำงานทำไมอ่ะ ผมไม่ตอบอะไร เพราะยังไม่อยากให้ใครรู้ในสิ่งที่ผมทำ เรียนเก็บของส่วนตัวใส่กล่องจนเสร็จ ก็เร่งให้วิทย์ไปที่ฝ่ายบุคคล และจัดการทำเรื่องลาออกทันที ตอนแรกก็เกือบมีปัญหา เพราะการยื่นลาออกนั้นต้องทำล่วงหน้า1 เดือน แต่พอเห็นว่าเป็นผม อีกฝ่ายก็อมยิ้มเล็กน้อยและปล่อยผ่าน ส่วนวิทย์ก็หาข้ออ้างสารพัด สุดท้ายก็จัดการลาออกเรียบร้อย เสร็จเรื่องที่บริษัท ต่อไปก็เป็นครอบครัวและพี่ขั้วฟ้า และพอเป็นแบบนั้น ผมก็หันไปมองคอนโดที่อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้ เอาจริงเหรอ ทุกอย่างมันต้องจบลงในวันนี้ ก่อนเดินไป ผมหยิบมือถือขึ้นมาเพื่อมองหาการแจ้งเตือนจากครอบครัว หรือแม้แต่พี่ขั้วฟ้า แต่ทุกอย่างกลับมีเพียงแค่ความว่างเปล่า นั่นเลยทำให้ผมเข้าใจแล้วว่าพวกเขาไม่รู้ว่าผมหายไป ซึ่งมันก็ถือเป็นเรื่องดี มันจะได้ง่ายในการเดินเกมนี้ต่อ และหลังจากนั้นผมก็บอกให้วีกลับไปก่อน ส่วนผมก็เดินไปยังคอนโดนั้น โชคดีที่ผมยังไม่ได้คืนคีย์การ์ดไป ผมก็เลยกลับเข้าไปด้านในได้อย่างง่ายดาย ขึ้นไปยังชั้นปลายทาง ก่อนจะมายืนตรงทางเดิน สายตาหันมองสลับไปมา ก่อนจะเลือกห้องครอบครัวของตัวเอง แล้วจากนั้นก็เคาะลงไปเบาๆ ยืนรอสักพัก แม่ก็เปิดประตูออกมา ใบหน้านั้นมองผมอย่างสงสัย ก่อนท่านจะสำรวจการแต่งกายของผมอย่างแปลกใจ พีม มีอะไรหรือเปล่าลูก ผมขอคุยด้วยได้ไหมครับ กับแม่เหรอ ทุกคน การปรากฏตัวของผมนั้นทำให้ทุกคนต้องแปลกใจ แล้ว5 นาทีถัดมา ทุกคนก็มานั่งรวมกัน ก่อนทุกสายตาจะหันมามองผมเป็นตาเดียว มีอะไรลูก ทำไมต้องทำหน้าเครียดแบบนั้นน่ะ แม่ครับ ผมไม่แต่งงานได้ไหม อะไรนะ แม่ต้องตกใจกับคำพูดของผมมาก และเพียงแค่นั้น ทุกคนที่ได้ยิน ต่างก็แสดงสีหน้าไม่ต่างกัน เกิดอะไรขึ้นลูก ทำไมอยู่ดีๆถึงเป็นแบบนี้ ขั้วฟ้า ทำอะไรลูกเหรอ ก็ไม่เชิงครับ มันทำอะไร พ่อจะไปจัดการมันเอง พ่อเตรียมลุกขึ้นไป ทำตามที่บอก แต่โดนแม่ห้ามเอาไว้ ท่านดุด้วยสายตา ก่อนจะหันมาคุยกับผมต่อ ยังไงลูก เล่าให้แม่ฟังได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น ส่วนพ่อก็เย็นก่อน ฟังลูกให้จบก่อนสิ ไม่ใช่คิดจะไปทำอะไรคนอื่นเขา อยากไปนอนในคุกหรือไงอ่ะ ก็มันทำลูกเราอ่ะ แม้จะรู้สึกไม่พอใจ แต่สุดท้ายก็ต้องนั่งลงตามเดิม และรอฟังสิ่งที่ผมพูด ก่อนหน้านี้ ผมทำตามสัญญากับแม่ไม่ได้ มันเลยทำให้ผมต้องแต่งงานกับคนที่แม่หามาให้ และคนที่เข้ามาก็คือพี่ขั้วฟ้า ตอนนั้นน่ะ คิดจะปฏิเสธ แต่พอมาคิดดูแล้ว ถ้าผมไม่แต่งตอนนี้ แม่ก็ต้องหาคนใหม่มาให้อีก ผมก็เลยตกลงกับเขาว่าเราจะแต่งงานกัน ทั้งที่ผมไม่รู้เลยว่าทางนั้นโดนพ่อกับแม่บังคับให้มาแต่งงาน จากนั้นผมก็เล่าต่อว่าเมื่อวานหลังจากที่ผมออกจากห้องไป ผมกลับไปที่ห้องของพี่ขั้วฟ้า และได้ยินสิ่งที่พวกเขาคุยกัน ตลอดการเล่า ผมไม่แสดงท่าทีใดๆออกมา แม่ที่นั่งด้านข้างก็จับมือผมเอาไว้แน่น และฟังจนเมื่อผมเล่าจบ ท่านก็ถึงกับร้องไห้ออกมา เพราะแม่มันเลยทำให้ลูกต้องเป็นแบบนี้ แม่อย่าโทษตัวเองเลยครับ ผมเข้าใจในสิ่งที่แม่ทำ เพียงแต่ผมแค่โชคร้ายที่เจอผู้ชายแบบนั้น ไม่เป็นไรนะลูก จริงสิ ผมมีอีกเรื่องที่อยากบอกกับทุกคนด้วย พูดไปเพียงเท่านั้น ทุกคนต่างก็มองอย่างสงสัย ผมทำเพียงแค่ยิ้ม ก่อนหันไปหยิบสมุดสีชมพูออกมาจากกระเป๋า วางมันลงบนโต๊ะเพื่อให้ทุกคนได้เห็นมัน นี่มันหมายความว่าไงลูก ผมท้อง ลูกของพี่ขั้วฟ้า อะไรนะ แม่ลุกขึ้นเต็มความสูง สองเท้าเตรียมก้าวไปที่ประตูทันที แต่ก็โชคดีที่ผมกับพ่อคว้าเอาไว้ ไม่อย่างนั้น แม่ได้บุกไปห้องพี่ขั้วฟ้า และจัดการเขาแน่ ใจเย็นก่อนสิคุณ เย็นได้ไงอ่ะ พ่อไม่เห็นเหรอ ว่าเขาทำอะไรลูกเราอ่ะ ก็เห็น แต่คุณน่ะ ต้องใจเย็นก่อน พีม ลูกจะยังไงต่อ บอกแม่มา อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แรก ผมจะยกเลิกการแต่งงานกับเขา และลูกในท้องของลูกล่ะ จะไม่ให้เขารับผิดชอบเหรอ เขาไม่ควรรู้เรื่องนี้ และผมคงไม่มีทางให้คนที่ไม่ต้องการลูกได้รู้ว่าเขาเป็นพ่อของเด็กคนนี้ และอีกอย่าง การเลี้ยงเด็กคนเดียว มันก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคนสมัยนี้ บางทีอาจจะดีกว่ามีพ่อแบบนั้นด้วยซ้ำ ได้ แม่เห็นด้วย แม่จับมือผมบีบเบาๆ แล้วหันไปมองพ่อทันที เก็บของทั้งหมดใส่กระเป๋า และไปรอด้านล่าง อีก10 นาทีเจอกัน แม่ขอพาพีมไปจัดการปัญหานี้ก่อน การกลับเข้ามาในห้องของผมนั้นทำให้คนที่นั่งทำงานอยู่บนโต๊ะหันมองอย่างสนใจ แต่พอเห็นแม่ที่เดินตามมาด้วย อีกฝ่ายก็รีบลุกขึ้น แล้วเข้ามาทักทายทันที คุณแม่เป็นไงบ้างครับ เมื่อคืนนอนหลับสบายดีไหม ก็ดีอ่ะ คำตอบสั้นๆของแม่ทำพี่โคฟ้าต้องแปลกใจ เขาหันมามองผมเพื่อขอคำตอบว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น แต่แล้วเขาก็ต้องแปลกใจ เมื่อได้เห็นใบหน้าของผมชัดๆว่าตอนนี้มันเป็นยังไง พีม ทำไมเรา มือหนาเอื้อมเข้ามาเพื่อหวังสัมผัส แต่ผมกลับถอยห่าง แล้วมองอีกฝ่ายโดยสีหน้านิ่งเรียบ ผมไปเก็บของก่อนนะครับ เก็บของ เดี๋ยวสิพีม เก็บของไปไหนอะ ผมไม่คิดสนใจคำถามนั้น รีบหยิบเสื้อผ้าตัวเองใส่กระเป๋าทันที แต่ดูเหมือนการเก็บของผมนั้นต้องเจออุปสรรค เพราะพี่ขั้วฟ้ามายืนขวาง ถอยไปครับ ไม่ถอยอะ จนกว่าพี่จะได้คำตอบว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก่อนถามอะ ผมว่าพี่ถามตัวเองก่อนดีกว่า ว่าเมื่อคืนน่ะ มันเกิดอะไรขึ้น เมื่อคืนทำไมหรอ นี่พี่ไม่พอใจที่พี่ไม่ตามมานอนห้องหรอ เรื่องแค่นั้นน่ะ ผมไม่เก็บมาใส่ใจหรอกครับ แล้วพิมพ์เป็นอะไรอ่ะ บอกพี่ได้ไหม เมื่อคืนผมได้ยินทุกอย่างแล้วนะครับ ทุกอย่างที่พี่คุยกับพ่อ ดังนั้นมันคงจะดีกว่าถ้าการแต่งงานของเราไม่เกิดขึ้น พีมหมายความว่าไงอ่ะ พีมจะไม่แต่งงานกับพี่หรอ ครับ ผมไม่อยากแต่งงานกับพี่แล้ว ดังนั้นช่วยถอยไปด้วยนะครับ ผมจะเก็บของ ไม่ได้ พี่ไม่ยอม พี่เขาฟ้าเข้ามาแย่งเสื้อผ้าในมือผมออก และพอเป็นแบบนั้น แม่ก็เลยเข้ามาช่วย ทำให้ผมสามารถเก็บเสื้อผ้าได้สำเร็จ แต่เอาจริงก็เก็บไปเท่าที่ได้ ชิ้นไหนไม่สำคัญ ผมก็ปล่อยทิ้งมันเอาไว้ รีบปิดกระเป๋า แล้วเดินไปยังประตู พีม พี่รักพีมนะ หากเป็นปกติ ผมคงรู้สึกดีที่อีกฝ่ายบอกรัก แต่ครั้งนี้ผมกลับไม่รู้สึกอะไร นอกจากล้วงมือลงในกระเป๋า และหยิบของบางอย่างออกมา ของชิ้นนี้ผมคืนให้ คีย์การ์ดและบัตรถูกวางลงที่เคาน์เตอร์ด้านข้าง ก่อนจะหันหลังเพื่อเดินออกไป แต่ช่วงจังหวะนั้น ผมก็นึกอะไรบางอย่างออก หันไปมองคนที่ยืนด้านในทันที พี่ไม่ไปแล้วใช่ไหม เปล่าครับ ผมแค่อยากบอกว่า อย่าบอกรักใครง่ายๆแบบนี้ ถ้าไม่ได้รักเขาจริง คนที่ฟังรู้สึกเจ็บนะครับ พูดจบ ผมก็เดินก้าวออกไป พร้อมกับประตูที่ปิดลง คุยกันท้ายเรื่องนะครับ และแล้วการแต่งงานก็ต้องล่มเมื่อพีมไม่ไปต่อ แต่ขอจบเพียงเท่านี้ แล้วหลังจากนี้พีมจะทำยังไงต่อกับชีวิตหลังจากนี้ และขั้วฟ้าจะตามง้อพีมหรือเปล่านั้นต้องคอยติดตามกันในตอนต่อไปกับทำไงดีครับ ผมตกหลุมรักคุณสามี แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย